แม่เสือสาวในตาสวย
ฮึบ จ้า
อ่อนรับช่วย
มา
เมื่อเธอยิ้ม
เนี่ย
เสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 
เออ
เสียงซะ
ลูก ไม่หยัง
ก็สิเด้งในคอยแม่นวะ
เป็นหยัง
ใส่กระโปรงเขินจากอายได้แล้ว บอกแล้วว่าจะใส่ตัวนี้
เออ
เอาใหม่ก็ได้ค่ะ
เอาละพ่อแล้ว พ่อแล้วลูก
ย่าคะ
คะ
ย่าลืมใคร
อะไรนะ
ลืมยายสา
พี่เออ
ไม่ไงเท่าแล้ว
เอาเร็วๆ
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปันแอวลั่นปันลั่นปันลั่นปันเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดัง
เดี๋ยว
โอ๊ย เลือดไหล
ก็เกิดมาสินสีเฮียไพ่ได้มือนี่
เอานะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องนะครับกิริยาใดที่ลูกหลานเล่นไปนะครับอาจสินะครับพี่น้องบ่พอใจนะครับบ่โอเคกะขอโทษขออภัยนี่คือความไร้เดียงสาของเด็กน้อยเพียงแค่11-12 ปีเท่านั้นครับฝาก
บอกง่ายๆก็คือ งานมันเด็กค่ะมือนี่
<laughs>
สดสู้
สวดสวด
เศร้าเมื่อยจะข้าวกับพี่น้องจะหานะที่ เดี๋ยวนี้นักดนตรี
<laughs> ทำเมียกไปแล้ว โอ้พี่น้องคือมักมวนแต่ว่าเฮ้ยขนุจักว่าพี่น้องวังสามหมอมักมวนให้มาเปิดวงอยู่พี่สาสา
ไปตา
อดซ่อนขากยังว่าดีใจ
จากมวนบ่มวนเดี๋ยวนี้ พวกเขาสายน้ำเกลืออยู่ในโรงพยาบาลลุกเต้นแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> คือว่าดีเด้
จะได้ประกาศเศร้าป่วยทันตัว
เอียงก่อ ไปเปิดสีถาดเบิ่งก็ดูไปปีกายขาดทุนมือเจ้าบ่เขาบ่จ้างเขาเบิ่ง ว่าไปหัวมาละสีถาด มาว่างสามหมอพี่ละพี่น้องยังคอยบ่อืดเงิน
เอามันมาว่าสามหมอมันดีเด้พี่น้องให้สีถาดกับว่าพี่
แมน
แต่ว่าจะให้อีก
พี่น้องสามใช่กับมาพี่พี่น้องข้ามมวงกับมาพี่พี่น้องบ้านลิดกับมาพี่
อยากบอก เอามาพี่เบิร์ดเตียอยากบอกสีถาดจากเนือง
ไปยัง
ยกหอนทางบอกสิขาดไปทางข้าท้อขึ้นอีกแน่รถคอยจมน้ำอยู่นั่นแหละ
<laughs> เอาแนะนำตัวแต่ละคนเริ่มจากน้องนาวาเอาบอกกับพี่น้องได้ลูก
สวัสดีครับ น้องนาวาฟ้าสกลครับ ลูกชายหล่าจากอำเภอวาริชภูมิครับ จังหวัดสกลนครครับ
ผู้ใดเป็นแฟนคลับน้องนาวาขอเสียงได้เร็ว พาดปนันติละ
น้องยังเกาะ
น้องหน้าว่า
คอยกะคือกันกับน้อง
น้องหยัง
ล่าว่า
<laughs> พูดเป็นตาออกหอนให้ เอาคนต่อไปครับน้องได้บัตรนี่
น้องฟูจิครับ
น้องกังฟู
<laughs> โอ้ยแต่ว่ามันคือภูเขาครั้งนะฟูจีเนาะ
เดี๋ยวมา <laughs>
คุณย่าคะ
ฮะ
ปกติหนูจะเรียกหนูเรียกแต่ฟูจิ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อหนูตั้งชื่อให้ใหม่เหรอโอ้ยไม่เหมาะกับฟูจิหรอกลูกกังฟูนี่แหละ
ใช่ค่ะ
<laughs>
สวัสดีครับน้องกังฟูนันทภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่ทางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ขอเสียงแฟนคลับน้องกังฟูหน่อยเร็ว เฮ้ย ให้ง่ายปานนี้กะสิมักอยู่บอกจังได
ให้อย่างจะว่าหาขายหลาน
เว้าหยอกเนี่ยก็ให้ ปะชีดื้อ
ตีอ่ะพูดนี่ได้บัน
เอาน้องพูดต่อไปแม่นไผบัดนี้จ้า
สวัสดีจ้าน้องเมลินจ้าหลานลุงกีน้องเยอายน้องไม้ปีหาจ้า
น้องมีลิ้นหลานลูกกีหลานเอ้ยอายพะนะ
กูเสียว่าคนอยู่นี่เกินเครื่องฟังบ่รู้เรื่อง
<laughs> เออน้องยังอายอายอยู่
หนูอายุจะขวบก็ลูก
6 ขวบจ้า
6 ขวบน้องเมลิน6 ขวบเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้องไหนบัดนี้
น้องนุจ้า
ว้ายเจ้าของแหม
น้องนู่นในย่ามึงผู้ได้นี่
<laughs>
โทษจากที่เอิ้นกูว่าน้องเถอะ
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่อำเภอวังสามหมอไหหลาดอยด้วยค่ะ
ขอเสียงแฟนคลับน้องอาอายในเร็ว
สวัสดีค่ะน้องสาค่ะ
ว้าย น้องจังไดจังไหนเหี่ยวแท้
กลายเป็นน้องนับจากมือแน่
คุณย่าคะ
ค่ะ
วันนี้มีเกมมาให้เล่น
มีเกมไหมเล่นเกมอะไรคะ
คุณย่านำหน้าเลยค่ะ
ให้เวลาแค่1 นาทีนะ เอาเล่นเกม1
ว้า
นาทีมันมีอยู่เอาจริง1 2 3
คุณ ไม่ใช่ค่ะ อาจารย์เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานค่ะ
ปุ้ย
ไอแม็กยูบอ
มึง ไอแม็กบ่อยู่ไอแม็กไปขี่เอาอยู่นี่บ่
ฮะ กระเดื่องข้าง
กระเดื่องห้างมึงตีจังไดมันห้างโดนี่ เมื่อวานกะว่านยังก็แฉแตก
มื่อนี่กระเดื่องแห้ง
ไม่ได้กระเดื่องห้าง
คอยรู้แล้วจะมามีเงินย้อนหยัง
ไม่ยัง
ย้อนมือกองนี่
อีหลี ไม่ได้กระเบิดเป็นหมื่นซื้อของให้
แต่ก็บอกให้จมดอกกันนุนุกระสายทุ่มนะหญิงอย่าง
<laughs> จะเป็นเบาดีเนาะ เงือดไหลทุ่มแกกูไปทุ่มเพื่อนไม่ได้สิมาทุ่มตายยังมือกอง
เอาบัตรมือกองบ้อง51ตัวจังเดียว
อันถอนยายสา
มือกองนะมันบ่มักจังสี่ดอกมันมักเท่าๆ
เอาจังไหนเอาลูกแหละ